เอาฆ่าฝั่งเดียวกันก็ได้เว้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้โหตายห่า
พุทธพิมพ์เข้าไปได้พุทธ
ก็อินไว้ไปแล้วอ่ะพี่ไปดูตรงช่องแชทดิ
กดไปแล้วอ่ะมันเงียบ
อะไรแหว กดชวนไปแล้วอ่ะ ฟันตัวข้างเดียวกันด้วย
ได้แล้วเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่ได้งงเลย วุฒอยู่ฝั่งไหน
สีแดง โอ้โห ไปสิ เอา พี่จะเล่นธนูทำไม ธนูทำไมธนูธนู ธนูธนู หลัง
ก้าวไม่บอกอยู่ฝั่งไหน
ไม่เห็น
นี่
อุ้ยโอ้โห
เห็นชื่อนะ เห็นแล้วที่เป็นหัวสีเขียวใช่ไหมตัววุฒใช่ไหม
เออ นั่นคือคนเล่น
แล้ววุฒไปช่วยพิวเมื่อกี้นะที่พิวโดนยิงนะไอ้โดนตีนะ
เออ โอ้ยเหี้ยแม่งวิ่งมา
ใจร้ายอ่ะ
โหมาช่วยกันหน่อย ระวังนะมันยิงพวกเดียวกันโดนนะ อุ้ย หัวพี่ถีบกูทำไมเนี่ย ตึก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 เลย
ช่วยด้วยโดนตีตูดอยู่
หน้าไม้หน้าไม้ เออนะมีคนไปช่วยนะ
โอ้เกือบตาย
โอ้ยเหี้ยโดนปาด พุทรู้เกมนี้พี่ก๊อฟชอบโหลดเลย เล่นกัน เดี๋ยวพี่ให้ กระโดดฟันนะไปไงแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วยิงอุดทำไม
โทษทีจะยิงอีกตัวนึง
ชับอุ้ย ชับ ชับ ชับโอ้โหฟันโดนหน้าชับ
เฮ้ยพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเออว่ะ แยกสีกันไม่ออก
วุฒจะไปเข้าไปตีเขา มาแล้ววุฒ
วิ่งหนี อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยโอ้โห โอ้โห โดนบอดลุม
ได้เว้ยได้เว้ยตัวหนึ่ง
น้ำตาแทบไหล
ช่วยด้วยโดนอัพตับปวดอยู่ช่วยด้วยแล้วรีบมาช่วยแล้ว
วิ่งขึ้นไปดิ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
กระโดดฟัน เป็นไงเล่า
โคตรโหด
กระโดดฟันน่ะ
เออมันว่ะใช้ได้ว่ะเกมนี้ แคทยังเนี่ยแคทยังเนี่ย ไม่ได้เหรอโอ้ยมันนะเนี่ย
กระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดแล้วก็ฟันแขนขาด
วิวอัน
สะใจจริง อืม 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 โอ้ยโอ้โหไม่น่าเข้าไปเลย ครับ
โหโคตรโคตรเก่งอ่ะเรียนจากวัดเส้าหลินมาเนี่ย
ครับ ติด Mount and Blade มา
ได้พีวิวไว้
Mount and Blade ไม่มีผลจริงเกมเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติ อุดมาแล้ว <laughs> เราต้องฆ่าคนนะพี่ เราต้องเผาบ้าน นี่แหละเถื่อนของแท้ สับคอ ฟันให้โดนคออ่ะทีเดียวตายเลย
หลังโอ้ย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 
ชัก
โอ้ตาย
ชัก
กระสุนมีหมดด้วยว่ะ
ชักมีดิ
ลูกธนูหมดด้วย
มีดิ
มันโหดร้าย
มีดิมีดิ มีดิ เฮ้ย สู้ตายสู้ตาย สู้อุ้ยตายเลย
สู้สู้แล้วก็ตาย
<laughs> สู้แล้วก็ตายเลย
เออใช้ได้เหรอเกมนี้ฉากมันสวยด้วย
พี่ก๊อฟ
น่าเล่นดิ
มันเดินในกับเพย์เดย์2เลย ไม่เล่นเหรอ
ฮะ
ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ก่อนติดพันโอ้ยแม่งเลย
<laughs> ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร เกมเยอะเหลือเกิน ต้องเผาบ้าน เผาบ้าน โอ้โหไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เยอะอุ้ยไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะอุ้ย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 โอ้โหมันยิงกันเองทำไมเนี่ย แทงแทงแล้วต้องกวาด กวาด กวาดกลางกระบาล ฟับ ฟับ บอทยิงนี่มันยังไง ไป เฮ้ยหลัง เผาบ้าน
โอ้โหโดนฟันคอขาด เอาวิดบี้
เผาบ้านเผาเมืองเผาบ้าน เผาเมือง อุ้ย แขนขาด
ยิงคิวชัดเลย
จับปืนวุฒไม่ชอบต้องจับดาบอย่างเดียว เอ๊ะเราต้องโปรเทค
ต้องเผาแล้วก็ทำลายป้อมหลักมันอ่ะ
คนวะ อ๋อเหรอ ต้องฆ่าคนไหมเอ้า
โอ้โหโดนตัวธนูมันยิง เข้าตรงคอเลย
วิ่งยังไงเนี่ย กระโดดฟัน
ตัวธนูมันโหด
เป็นไงเล่าเห็นเปล่า กระโดดฟันกระโดดฟัน โดดฟัน อดแหลกบอดเอ้ย เราต้องยึดตรงนี้เหรอมันไม่เห็นมีอะไรให้ตีนี่
เผาเปล่าเผาเปล่าเผาป้อมหลักอะไรเนี่ย
ต้นไม้เนี่ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็เพิ่งเล่นฮอม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน จะบอกได้เลยว่า turn pro
โหวุฒคิวโหดมากเลย
บอกได้เลยว่าอุ้ยโอ้โห โอ้โห ต่อยต่อย ต่อย
ชนะแล้วชนะแล้ว
ฮะ
เอ้าแพ้ แต่ว่าเรายึดไม่สำเร็จเราเลยแพ้
อ้าว โถ่เอ้ย ดูคิวด้วยดูคิวและเกรงใจวุฒิด้วย <laughs> ไปไงวะ Change team change class M change class V อ๋อ V หลบ F คลิก อ้าว ต้องสีแดงสิครับเรา สายทำลายล้างอยู่แล้ว <coughs> เอาอีกแล้ว โอ้โห เอาอยู่คนละสี ตายแล้ว อย่างนี้ก็เสร็จวุฒิพี่วิว
วุฒอยู่สีอะไร
สีแดง
ไม่ได้เข้าเลย
วุฒโหดกระโดดฟัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ตายตัวแรก
เหมือนสีน้ำเงินมันจะเป็นฝ่ายป้องกันส่วนสีแดงเป็นฝ่ายโจมตี
อ้าวพี่ย้ายมันทำไมมันก็ไม่เท่ากันดิ กระโดดฟัน
โอ
ซ้ำ
้
โอ้เอายิงกูทำไม โหดโดดฟัน อืม อืม จังใดแล้ว โอ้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  โหดกระโดดฟัน โหดกระโดดฟัน อุ้ยโอ้โหคอขาด โอ้โห ชวนไอ้ต่อเล่นดีกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อน่าจะชอบ
มันบอกมันเล่นแล้วเมาเหมือน อุ้ยโอ้โห ครับผมอุ้ยโอ้โหเฉียวหน้าไป เอากับวุฒเหรอเอากับวุฒเหรอเอากับวุฒเหรอ เอา อุ้ยโอ้โห แขนขาด เพลินในครัช ทำไงเราต้องเผาเหรอ เผาบ้านไม่หมดใช่ป่ะ ไม่มัวแต่ฆ่า ไม่ได้เผาเลยบ้านเบิ้ล โอ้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 
เรื่องหน้าบ้าน
อืมตาย โอ้โอ้โอ้ อ๋อเราต้องเผาฐานมันหรือเปล่า หลบไป หลบไป โอ้โอ้ ไปไหนก็หมดวะเนี่ย
วุฒหนีออกมามากอะ
ฮะ โอ้เกือบ วิ่งเข้าหาดาบกูเองนะ ก็ไปเผาฐานเกิดมันเปล่า ขอค่ะ ค่ะ เฮ้ยมันให้ไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า อ๋อเหมือน Ghost Recon ไง แบบ ยึดเป็น wave เป็น wave ไปอ่ะ เหมือนกับ Team Fortress เลย
เออน่าหนุกอย่างนี้นะ โบราณนะ อ๋อต้องไปทำปราสาทมานี่ใช่ป่ะ
โอ้ยใครถีบเนี่ยถีบทำไม ใจร้าย นู้นไงไปพังปราสาทตรงนู้นไง พี่จะลากรถหรือว่าจะให้วุฒิไปฆ่า
วุฒลากรถไปเดี๋ยวพี่ไปกันข้างหน้าให้
โถ อยากมันนะดิ
เออสนุกดีเอออย่างเงี้ยนะแนวโบราณดีที่ว่าขายได้นะจริงเปิดเป็นเซิร์ฟนี่คนเล่นเยอะนะ
ขวางทำไมวะเนี่ย โอ้โหคนให้มันรู้จักกันเถอะ
แล้วก็นั่นแหละก็โปรโมทไงเจ้าแรกในไทยไง
มันตั้งแต่ 2003แล้ว
เล่นได้สนุกอยู่โอเคอยู่
ตั้งแต่2013แล้วเกมนี้
ทหารมันไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
อยู่ในเมืองมั้ง
อ๋อเราต้องรอเข้าในเมืองใช่ไหม
เหมือนกับว่า เรายึดจุดเกิดไปแล้วอะ
อ่าฮะ
เกมตะกี้มันมัวแต่ฆ่าเพลินไปหน่อย คงมีตีกันหน้าเมืองอะแต่แม่งเทไอ้น้ำมันใส่เลย
วุฒฆ่าได้ 8พิวฆ่าได้1เองแต่พิวตายครั้งเดียว โอ้โห เพราะว่าวุฒเข้าไปบวกเดียวเลย
วุดมัวแต่วิ่ง วุดมัวแต่วิ่ง ธนูไม่ทันกินหรอกเกมอย่างเงี้ย นอกจากคนแม่งจะเยอะ
แต่ก็ตายน้อยเว้ย ประมาณว่าเป็นคนแบบ support ไงถอยให้ไง
แหละ
มีนะเนี่ย assassin มา แต่สู้ไอ้ดาบไม่ได้หรอก
แต่บอทมันลากเลย
พี่ว่ามันรออยู่บนปราสาทแน่เลย
เออไหนเดี๋ยวมันเทน้ำมันใส่
นั่นแหละต้องระวังไว้เดี๋ยวมันยิงมาเปล่า
มันเทน้ำมันใส่ เห็นไหมเนี่ย
วุฒดูหนังมากเลย
เอ้า พี่ไม่ได้ดูในตัวอย่างเหรอ
มันมีเหรอมั้งไอ้เนี่ยอันนี้มันจะเก็บงานละเอียดเกินไปพี่ว่า
พี่ไม่ได้ดูในตัวอย่างอ่ะมันเทน้ำมันใส่อ่ะไม่รู้ไง
เออ
นี่ ต้องกดค้างว่ะ
ที่จริงตรงเนี้ยมันคนแบบมีคนต่อต้านนะ
มีมันไม่มาเองมั้ง
มันแบบ มันกลายเป็นเงียบไปอ่ะเออ
มันไม่มาเองมั้งนู่นมันต้องนู่นเห็นไหมมันอยู่ระดับหัวพอดีอ่ะ
มันรอดักอยู่
ถ้าเป็นคนเล่นปกติก็คงจะต้องเทน้ำใส่อ่ะ
เป็นคนเล่นน่าจะออกมากันแหละพี่ว่านะ
ฮะ
ถ้าเป็นคนเล่นน่าจะออกมากัน
ออกดิ
ไม่งั้นมันแบบว่ามันนิ่งไปอ่ะนะ
ก็คือเวลา15 นาทีอ่ะ กระโดดฟันกระโดดฟัน โอ้
อ้าวชนะเฉย
คือเราเข้ามาใน
ไม่เห็นฆ่าคิงเลย
นั้นได้เลย แหมเรามีเวลา16 นาทีอะ เข้าปราสาทให้ได้
ชนะแบบงงๆว่ะยังไม่ฆ่าคิงเลยหรือว่าเราได้คะแนนมากกว่า
เออ เข้าเมืองได้ก็ ชนะแล้วมั้ง